ก้อยขนมจีนเสร็จแล้วจ้า จะแสบปะคะพี่น้องค่ะ ดูดู
โอ้โห
โอ
อันนี้เป็นเส้นขนมจีน
้ย
ผ่านอยู่เนี่ยผ่าน
ก้อยขนมจีนปลาทูกุ้งสุกมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตามแต่ผ้าเห็ดก้อยขนมจีนค่ะก้อยขนมจีนใส่ปลาทูกับกุ้งสุกค่ะพี่น้องค่ะขนมจีนของตั้มมี่ตัวเนี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นเส้นใหญ่ใส่น้ำปลาร้าของตั้มมี่ด้วยนะคะมาสิผ้ามาเห็ดปะเนี่ย
อันหอมบ่ทีละ
แม่เอาแม่นค่ะที่รัก <laughs>
อ๋อ
ลืม
เธอกินบ่อย่าง
เขาก็ลืมว่าเขาถ่ายคลิป <laughs> เขากำลังสีเห็ดเนาะตื่นเบิดเนาะ หั่นหอมเตรียมไว้ก่อนเนาะ ใส่หอมแขกนะคะทุกคนค่ะบอกพริกผงมาสั่น
พริกป่น
ใส่พริกซอยด้วยแล้วก็พริกป่นด้วยนะคะ เตรียมของแล้วเหลือแต่ไปคลุกแค่นั้นมันจะง่ายค่ะ ยำขนมจีนก้อยขนมจีนก็ได้ ภาษาไทยเอิ่นว่ายำขนมจีนภาษาไทยว่าก้อยนะคะก้อยที่ว่าใส่ข้าวคั่วนะเพื่อนว่าก้อยเนาะ ก่อนจะใส่ข้าวปุ้นยำข้าวปุ้นตั้งแต่ปรุงน้ำมันก่อนนะปรุงน้ำยำก่อนใส่บักพริกผงค่ะพี่น้องค่ะบักพริกผงลงไปเลย ตำใส่น้ำปลาร้าของตำนะคะน้ำปลาร้าตั้มมี่สูตรนัวคูณ2ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในนี่สีต้มสีแกงสีย่ำสีตำหุ้งได้เบิดเลยเอา
เทลงไปเลย
เทลงไปเลย
เอาของหนูหน่อยน้ำปลาร้าอะไรนะ
น้ำปลาร้าตั้มมี่จ้าได้กะตะการสสูตรนัวคูณ2ไหมกินอยู่ซูมือยังบ่เบิดจักเทื่ออยู่มันขวดใหญ่ใส่น้ำตาลน้ำใส่ลงไปเลยมักหวานกับใส่หวานใช่ค่ะผงนัว
หรือเกลืออีสานครับ
ใส่น้ำต้มสุกลงไปน้ำค่ะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลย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  ใส่บักนาวลงไป มักเปรี้ยวกับใส่หลายเด้อ
เค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆสามรสหน่อยนิดนึงแต่หวานแต่น้อยกว่าเนาะ
เค็ม เค็มขี้มือหรือเปล่าคะ
มันจะออก นัวๆเปรี้ยวๆหวานปลาแรม
ว้า
ดีนะรับตาท่าน
ขอโทษนะเอา
ไม่เป็นไร
ขอโทษ
วัดได้ว่าเขาตา ดีนะรับตาท่านอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อสิเป่าให้อย่างวะ
เอาชิมดูนี่ลาบแต่
เย่ว่ามันของหวานอีกวะ
ปานอีกนิด
หวานอีก
เติมใส่ได้เติมใส่ได้
เอ้า เพราะปกติเราต้องแบบเรา
น้ำปลาร้าคือหอม อร่อยอ่ะ
อร่อยมากใช่ไหมนี่ล่ะ
อร่อยมัน
เลิศมากไหม
ไม่เหม็นไหม
อยู่ที่เคียงความ
อันนี้ใส่ถั่วลงไปด้วยเหรอเธอ
ใช่ค่ะมันเป็นก้อยไงคะที่รัก ก้อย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  ตอนนี้เดี๋ยวเทไปบนเคียงเลยเดี๋ยวยังไปใส่ตอนถ่ายเนาะใส่เส้นขนมจีนลงไปเลยตามด้วยกุ้ง ปลาทู
ปลาทู
ใส่ช้อนก็ได้อันนี้
หอมน้ำปลาแดกแห้งวะ
โอ้ยหอมน้ำปลาแดก ว้าดเนี่ย
ทำไรเลย
หอมมาก เสร็จแล้วพี่น้องคะเอาผักใส่เลยนี่ผักที่เราซอยไว้นะเอาลงเลยจ้า
เรียบร้อยจบ
เรียบร้อย ใส่ข้าวคั่วนำสุดท้ายข้าวคั่วค่ะ เรียบร้อยจ้า เท่านั้นล่ะอาคลุกต่อ อุ้ย คิดว่าเราจะทำนิดเดียวแน่ขนมจีนแค่ห่อเดียวเองนะพี่ดูดิอุ้ยได้เยอะมาก น้ำปลาแดกกับหอมห่วยๆเนาะนิล่าเนาะ
ใช
นั่นล่ะติ้มมาเนี่ยดูดู
่
โอ้โห
โอ้
อันนี้เป็นเส้นขนมจีนเส้นใหญ่นะ
อุ้ย เส้น
อ๋อ
ครับผม
ใหญ่ใช่ค่ะเส้น
นี่เส้นใหญ่บอก
ใช่
ใหญ่
บางคนชอบเส้นใหญ่บางคนชอบเส้น
ชิม
ยังไม่เคยกินเส้นใหญ่เลย
เล็ก
ดีมากอร่อยรสเลยมาจัด
โอ้พันกุ้งเลยบ่
อร่อยมาก
ทำไงให้มัน
นี่ล่าเดี๋ยวจะสอนในวิธีการพันกุ้ง
ต้องสอนตะกิวมันล่ะต้องสอนตะกิวมัน
ค่อยพันเลย
อืม
อืม
ผ่านดูเนี่ยทางเนี่ย
เทเลย
เทลงไปเลยครับ
อุ้ยดูเครื่องแน่นมาก เครื่องมาเห็ดหยังมันก็เห็ดหน่อยจักเทียเนี่ยเห็ดแบบแน่นๆเด็ดเลิศเมื่อแน่นี่พักแก้มเฮาบิ
ว่างไว้จบเจ้าจบ
เจ้าไม่เราหรือไปกินได้เลยค่ะ
จบ ไป
ก้อยขนมจีนเสร็จแล้วจ้า จะแซ่บปะคะพี่น้องค่ะ
ต้อง
ก้อยขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะมาพร้อมสูตรด้วยพี่น้องเด้อก้อยขนมจีนกุ้งสุกค่ะพี่น้องเบิ่ง อดใจบ่ได้อีเด้ขอซะ
อืม